สวัสดีค่ะ มาดูกันให้เต็มตาอีกทีนึง เดี๋ยวให้ดูกันทีละคู่เลย อันนี้จะเป็นสีแดงนะจ๊ะ อ่าความกว้างของดอกจะอยู่ประมาณสามเซนจ้ะ ดูด้านหลังก่อน ดูด้านหลังก่อนจะเก็บเรียบร้อยมาก เก็บเรียบร้อยมาก นี่ค่ะ มีใครจะ F ไหม มีใครจะ F ไหม ดูกันให้ชัดๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ที่เห็นไม่ใช่น้ำนะ มันเป็นยายายาทาเล็บ ยาเคลือบเล็บ อ่า ดูกันให้ชัดๆ อันนี้มากันแบบเต็มรูปแบบอีกทีหนึ่ง สีแดงสองคู่ มีใครจะ F ไหม F วันนี้ได้ปีหน้า มีใครจะ F ไหม สีชมพูสี่เก้า สีชมพูซีรีส์สีฟ้า สีเหลืองขาวปัด สีขาว อันนี้ก็ F ได้นะแคทเรีย มีใครจะ F ไหม F วันนี้ได้ปีหน้า ได้ปีหน้า พูดเล่น แต่ F เราไม่ได้เลยนะ ต้อง pre-order ไว้ เพราะอันนี้เป็นของลูกค้าที่สั่งไว้จ้ะ ใครอยากได้ราคาส่งก็ทักเข้ามานะจ๊ะ มีทั้ง มีทั้งราคาส่งแล้วก็ราคาปลีก สีก็ตามตามใจชอบลูกค้าเลย หรือว่าจะสั่งเป็นใส่เป็นวันละสีก็ได้ เจ็ดวันก็เจ็ดสี หรือจะเป็นแบบอื่นก็ได้ แต่วันนี้มีแต่ดอกบัวก่อน เพราะว่าลูกค้าชอบดอกบัว อ่ะ เอากันให้ชัดๆ เอากันให้เต็มๆ ไม่มีกระดิ่งกดเนาะ เดี๋ยวต้องหาซื้อกระดิ่งกดแล้วเผื่อใคร F มีใครจะ F ไหม มีใครจะ F ไหม ถ้า F แล้วได้เลยไหม ไม่ได้เลย ทำออกมาเท่าไหร่ก็ขายหมด ส่วนมากจะทำแล้วก็ไม่ทันออกมาไลฟ์สดขายหรอก หรือว่าโพสต์ขายหรอก ส่วนมากก็จะเป็นออเดอร์ของลูกค้าทั้งนั้นน่ะ ที่เอามาโพสต์โพสต์อะ ทำออกมาเท่าไหร่ก็ขายหมดขายหมด ขายดีเหมือนแจกเลย ใครจะ F ก็ทักเข้ามานะจ้า วันนี้จะส่งแล้ว วันนี้จะส่งแล้ว ใครได้ไปก็ค่อยโชคดีเลย ขอบคุณลูกค้า วี ไอ พี มากๆเลยจ้า รวยปังดังเปี้ยงนะลูกค้าลูกค้า